สามสิบเอ็ด พฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส จัดนิทรรศการสื่อสร้างสรรค์ Design Hero Innovator X บุหรี่ไฟฟ้า นำเสนอผลงานต้นแบบสื่อรณรงค์ ลด ละ เลิกบุหรี่ไฟฟ้า จากเยาวชน สิบห้า ทีมทั่วประเทศที่ได้รับรางวัลจาก Design Hero สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องจากเยาวชนไทยตกเป็นเหยื่อการตลาดบุหรี่ไฟฟ้า มีอายุเริ่มสูบน้อยสุดเพียง เจ็ด ขวบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาพบว่านักเรียนอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี สูบบุหรี่ไฟฟ้าพุ่งถึง ห้าจุดสาม เท่า ดร.นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส กล่าวว่า กลุ่มเด็กและเยาวชน เป็นความเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อจากโฆษณาในการชักชวนให้ใช้บุหรี่ไฟฟ้า
ครับสสสเนี่ยเราตั้งเป้าเลยนะครับที่จะลดการ